ครับวันนี้จะไปถอนฟัน สองซี่นะคะ
<laughs>
เนี่ย เราไปดูที่ถอนฟันจริงก่อน
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องต้นข้าว จะพาพี่ต้นน้ำไปถอนฟัน ถอนเล่นๆสัก3 ซี่นะลูกนะ เอาฟันน้ำนมออกเนาะ ไหนดูหน้าพี่ต้นน้ำสิ ไหวไหมลูก ไหวหรือไม่ไหว3 ซี่
ไม่ไหว
<laughs> งั้นเรา2 ซี่พอนะ
สองซี่ซี่เดียวได้ไหม เออถ้าหมอตรวจไปมันก็เห็นหมดแหละ
ใช่ใช่แล้วแต่หมอเนาะ แต่เพราะว่ามีอยู่แล้วละ2 ซี่อะข้างหน้าที่มันโยก ไหนยิงฟันดูดิ นี่ฟันมันซ้อนกันนะ
นี่ฟันตรงนี้มัน
ไหน เอามือออกดิลูกอ้าปากดูดิ ฟันเกิดซ้อนกันทั้งในนะครับ เราต้องไปถอนออกไม่งั้นจะฟัน เจ ไม่ช่วย ส่วนคนนั้นจะถอนด้วยไหมนะ
คนนั้นจะไปดูเหงือก
ถอนด้วยไหมคะ
ต้นข้าวจะไปดูเหงือกเพราะเหงือกมันดีแล้วแต่ฟันไม่ยอมขึ้น
ข้าว เหรอลูก เหรอ ฟันไม่ขึ้นก็ต้องหาหมอลูก โอเคงั้นเราออกเดินทางกันดีกว่า ครับตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วครับ ได้บัตรคิวมา ทันตกรรมบัตรคิวที่5
นานนะ ห้า
ครับคิวที่5
คิวที่ห้า
ไปเลยไปเลย
ไปจอนคิวไปจอน
ตึ๊ดตึ๊ด
ไอ้ว่ายังไม่สายนะเนี่ย
ยังครับ เอาต้นน้ำเอาคิวไปวางลูก
วางไหนอ่ะ
ไป พาดอ้ายมาถอนแถว
เอาไปวางไหน
โน่นข้างในลูกไปเดินไป ไม่ ตรงนู้นลูก ตรงช่องนั้นนะ นี่ช่องตรงนั้น โอ้ยโน่นวางตะกร้า บัตรคิวในตะกร้า ครับ ครับมาจากนั้นเหรอลูก เอานั่งรอทีนี้มา อึ๊บ เป็นไงกลัวไหม สบายใช่ไหม สบายไหม ก็เคยมาถอนแล้วนี่จะกลัวอะไร ใช่ไหม
ตอนนั้นพ่อเข้าไปด้วย
โอ้ก็เหมือนกันเลยอยู่ข้างนอกก็เหมือนกันเนี่ยพ่อก็จะยืนอยู่
ตรงเนี้ยเหรอ
ครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เข้าไป
คนนี้จะถอนด้วยไหมเนี่ย ถอนด้วยไหมคะ
ถอนค่ะ จะเข้าไป
ไหนไหนไหนดูฟันด้วย
พ่อน้องจะเข้า เกลียดจริงๆก็ ขอเล่นโทรศัพท์หน่อย
ว้าวไม่เล่น
ก็ <laughs> ไม่ได้โทรศัพท์มาด้วยขอเล่นด้วย
ปึ๊บ ไม่เล่นเลย
ขอเล่นโทรศัพท์หน่อย
เดี๋ยวถึงบ้านค่อยเล่น
น่า แรงไหมล่ะ ทำจีแรงไหมล่ะ
จัดไปเลย
ให้ชนะเถอะ แรงอ่ะน้ำ
นะ กดเบาๆเบาๆเบาๆ
ตีไป 10 คนและชนะ
ให้กำลังใจพี่เหรอ สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับพี่ต้นน้ำ โอ้โหนอนรอสบายใจเยอะ นอนรอสบายใจเยอะ ลุกขึ้นลูกลุกขึ้น
ทำไมอ่ะ
โอ้ยมันไม่ใช่ที่จะนอนเล่นครับขนาดนั้นเอาหมอ เป็นไง เป็นยังไงคะ
อันที่
วายน้ำลาย น้ำลายใครใจย้อยเนี่ย
พ่อครับ ยังไม่มีเด็กๆมา
ครับเพราะวันนี้ส่วนใหญ่เขาไปโรงเรียนกันลูก อ้าวรอดีๆรอดีๆ129ยังครับ บัตรพ่อบอก เป็นไงครับหลังจากรอดชีวิต คุณหมอยังไม่ถอนให้ใช่ไหมลูก รอให้มันในนี่ก่อนนะ รอให้มัน <laughs> ครับ นั่งรอดีถ้าคนไม่เยอะวันนี้ ถ้าคนเยอะแบบไม่ได้ทำเลย
กลับบ้าน
ครับ
ค่อยมาใหม่
รอนะ
พร รถตู้ค่ะยาช่องสองค่ะ
รอนานแล้ว น้ำนั่งรอ เมื่อ ใช่ฮะท่านไหน หลังจากไปหาหมอเสร็จก็มาซื้อขนม โนโนลูกอันใหญ่เกินลูกมันกินไม่หมด
ทำไมอ่ะ
มันกินไม่หมดเอาเล็กอ่ะ
เล็กมีไม่กี่ชิ้นเนี่ย
โอ้แค่นั้นก็อ้วนแล้ว แล้วคุณไปกดน้ำอะไรมาโค้กเหรอ เอาเร็วๆเร็วๆพ่อปวดพ่อเมื่อยพ่อเมื่อย
เฮ้ย ไม่เอานี่ละเอาเป็น อันนี้แล้วกัน
ครับ
อันนี้ห่อใหญ่ เจ๊
เอาอะไรไหมคะ นั่นข้าวอะไรไหมเนี่ย
พ่อเขามีแลกซื้อนั้นด้วยนะ ขนมอ่ะ แบบอะไรแบบ